เรื่องเล่าหลอนเก่าแก่เธอถูกรางวัลที่หนึ่ง วิ่งให้ไวตัวตลก เรื่องนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นนิยายเรื่องแต่ง หรือเรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องมีอยู่ว่า มีหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอพยายาม ที่จะวิ่งหนีตัวตลก ด้วยเธอ ไปสถานที่แปลก เธอเข้าไปในสถานที่รกร้าง ไม่มีผู้ใดไปมาก่อนเลย จะเรียกว่าป่าช้าก็ได้ นะครับแต่ไม่มีเจตนาที่จะเข้าไปจริงๆด้วยมีเหตุที่เจ้านายของเธอ บังคับให้เธอเดินทางเข้าไปในป่าช้า เพื่อไปเก็บดอกไม้ ที่วางเอาไว้ให้แม่ของเจ้านาย เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลก นะครับ แต่จริงๆแล้ว มันมีเรื่องอยู่ว่า คือเจ้านายของเขาเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าไป ไหว้ผีตอนกลางคืนได้ เพราะว่าเจ้านายเขากลัว กลัวเรื่องราวต่างๆเพราะว่าเขาเคยเป็นคนที่มีจิตสัมผัสพิเศษ สัมผัส sixth sense เรื่องราวลึกลับ ที่เข้าไปสัมผัสเพียงแค่ดอกไม้ตอนกลางคืน จะโดนวิญญาณเข้า จึงใช้เธอเข้าไปแทน
เจ้านายของเธอสั่งไว้ว่า ให้เธอเดินเข้าไปล็อกที่สาม แล้วก็ไปนำดอกไม้นั้นมา จริงๆแล้วในดอกไม้มีตุ๊กตาหุ่นวางอยู่ เธอก็ทำตามที่เจ้านายบอก นะครับ เธอเข้าไปนะครับขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตามหลุมศพต่างๆครับยกมือไหว้เพราะเวลานั้นเป็นเวลาโพเพ เธอเข้าไปหยิบดอกไม้มา แต่เธอเห็นมีตุ๊กตาวางทับดอกไม้นี้อยู่ จริงๆแล้วเจ้านายคนนี้ไม่ได้มีเจตนาให้เธอไปหยิบหรอก แต่ต้องการให้เธอ ไปจับตุ๊กตาตัวนี้นั่นเอง จะเรียกว่าตัวตายตัวแทนก็ได้ เธอก็จับตุ๊กตาตัวนี้ยกออกไป แล้วหยิบดอกไม้นี้กลับบ้าน เพื่อพรุ่งนี้จะเอาไปให้เจ้านาย เชื่อหรือไม่ เพียงแค่จับเท่านั้น วิญญาณตุ๊กตาตัวนี้ก็ตามติดเธอไปตลอด เธอรู้สึกแปลกๆรู้สึกรู้สึกหนักตัว มึนหัว เจ็บปวด ไม่สบายเหมือนเป็นไข้ตลอดเวลา มันรู้สึกความเร่าร้อนมันร้อนแรงเกิดขึ้น รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว เจ็บปวดรวดร้าว เหมือนกับคนโดนคุณไสยมนต์ดำก็ได้เรียกได้ เธอจึงพยายามหาวิธีแก้ นะไม่ว่าจะไปเช่าวัตถุเครื่องรางต่างๆมาใส่ ก็ไม่หายเพราะว่าเธอรู้ได้ยังไงว่าเธอโดนคุณไสย เพราะว่าเธอฝันครับเธอฝันเห็นหมาดำ เธอเห็น เห็นสิ่งต่างๆอีกา ทำให้เธอรู้สึกว่าฉันต้องโดนแน่ๆแล้วฝันนี้เป็นฝันที่โดนเฉพาะวันโกนวันพระ เธอต้องวิ่งหนีตัวตลกทุกวัน ตัวตลกวิ่งตามเธอในฝันทุกวัน วิ่งจนเหนื่อย วิ่งทุกวันอย่างนี้ไม่ขาด แต่เจ้านายของเธอกลับดีใจ ฉันรอดพ้นแล้วกับทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้หญิงคนนี้รับไปแทน ถือว่าผู้ชายคนนี้เลือดเย็น นิสัยแย่ หาวิธีอื่นก็ได้ ทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ เธอผู้นี้ก็วิ่งหนีผีทุกวันผีตัวตลกครับ วิ่งหนีทุกวัน ไม่รู้จะทำยังไง ก็พยายามวิ่งแล้ววิ่งอีกวิ่งทุกวัน ปวดเนื้อตามเนื้อตามตัวมึนหัวตลอดเวลา เหมือนมีคนเอาเข็มมาแทงที่ตัว แล้วทำยังไงล่ะ วันหนึ่งเธอจึงไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ศาลเจ้าต่างๆ ขอพรต่างๆเธอรู้สึกเบาขึ้น เออสบายตัวนะแต่กลับถึงบ้านก็ร้อนรุ่มเป็นใหม่ เพราะวิญญาณผีตัวตลกตามติด อยู่ที่บ้าน เธอจึงเริ่มเรียนวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดวิญญาณ เริ่มเช่ามีดหมออาคมต่างๆเริ่มไปเรียนวิชาเป็นหมอดู หาวิชาความรู้ต่างๆเข้ามา ปัดเป่าสิ่งที่เป็นอาถรรพ์ต่อสู้กับวิญญาณตัวตลก เธอต้องวิ่งหนีทุกคืนแต่เที่ยวนี้เธอไม่วิ่งแล้ว เมื่อตัวตลกเข้ามาเธอก็หยิบ วัวธนูขึ้นมา วัวธนูนี้เป็นสายกลาง นะครับควายธนูเป็นสายใต้ เธอหยิบวัวธนูเข้ามาโอมโคโนมหาโคโนโอมโคโนมหาโคโนโอมโคโนมหาโคโน ไล่สิ่งอัปมงคลไป เชื่อหรือไม่ว่า วัวธนูนะครับพยองขึ้นมา ตามด้วยคาถาเวทมนต์สวดขึ้นมาสามจบ วิ่งไล่ขวิดตัวตลก ตัวตลกยืนตลกนั่งหัวเราะ นะครับ นั่งหัวเราะแต่ก็วิ่งหนีไป ตั้งแต่นั้นเธอก็ไม่ได้เจอตัวตลกอีกเลย มันเป็นความกังวล มันเป็นความตึงเครียด ร่างกายของเธอเริ่มสดใสแข็งแรงแจ่มใส ไม่รู้สึกเมื่อย ไม่รู้สึกปวด เพราะว่ามีวัวธนูคอยเฝ้า เธอก็วางไว้ที่โต๊ะอย่างนั้นแหละ มีวันหนึ่งตัวตลกได้กลับมา ในเมื่อเธอมีวัวธนู ทำไมตัวตลกกลับมาได้ล่ะ เธอจึงสงสัย อ๋อ เราลืมอาราธนา เรียกวัวธนูมา โอมโคโนมหาโคโน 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 เรียกวัวธนูมา ขวิดออกไป มันก็ไป แล้วมันก็กลับมาใหม่ มันไม่ยอมเลิกลาครับ พวกนี้มันไม่ยอมเลิกลา มันจะเอาให้ได้ จะเรียกว่าเอาให้ถึงชีวิตก็ทำได้ มันไม่ยอมเลิกลา เธอจึงตกลงกับตัวตลก ฉันไม่หนีเธอหรอก จะหนีไปเพื่ออะไร ถ้าเธอให้รางวัลที่หนึ่งฉัน แลกเปลี่ยนกัน เจ้าตัวตลก เจ้าต้องการสิ่งใดล่ะ ตัวตลกพูดไม่ได้ครับ ในโลกแห่งวิญญาณไม่สามารถพูดได้นะครับ เพียงแค่มองหน้า แต่ภาพที่ปรากฏให้หญิงสาวเห็น ก็คือ การทำบุญถวายสังฆทาน ทำคุณงามความดี แล้วก็ขอหน้ากาก หนึ่งหน้ากากให้เขา จุดไฟแล้วเผาให้เขาไป เธอก็ตกลงตามนั้น แต่ต้องขอรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ งวดถัดไปเธอถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสองล้าน เป็นเศรษฐีเงินล้าน แต่เธอก็ลืมไปเลย ว่าการที่เคยสัญญากับตัวตลกเอาไว้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะ เธอก็ลืมไป เพราะว่าด้วยความดีใจ เจ็ดสิบสองล้าน ตัวตลกก็มาทวงคำสัญญา ทำไมเธอไม่ทำบุญให้ฉัน ทำไมเธอไม่ถวายหน้ากากให้ฉัน เธอคิดขึ้นมาได้ ใช่ใช่ ฉันสัญญากับเธอไว้ แต่ฉันขออีกงวดหนึ่งได้ไหม ตัวตลกบอกไม่ได้ ทำให้ฉันก่อน ผู้หญิงเล่นแง่งอน เพราะว่าตัวเองมีวิชาแล้ว ตัวตลกจึงยอมอีกงวดหนึ่งนะ ไม่งั้นเธอกับฉันได้เห็นดีกัน งวดถัดไปเธอก็ถูก แต่ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งครับ เป็นรางวัลที่สอง เธอจึงถามตัวตลกว่า ทำไมฉันไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งอีกล่ะ ทำไมไม่ให้เลขรางวัลที่หนึ่ง ฉันให้เธอ เพราะว่าเธอมีบุญในครั้งนี้ ครั้งที่สองเธอก็ยังมีบุญ แต่ครั้งที่สามเธอบุญหมดแล้วนะ วิ่งให้ไวแล้วกัน ข้อตกลงเธอจึงไปรีบทำให้กับตัวตลกทำบุญถวายสังฆทานถวายหน้ากากจุดเผาหน้ากากกงเต็กให้กับตัวตลก ทีนี้มันไม่จบครับตัวตลกก็ยังมาหาอยู่ ทำไมเธอถึงไม่ไปล่ะ เราไปไม่ได้ ในเมื่อเธอส่งมาถึงเธอแล้ว เธอเป็นคนรับตัวฉันมาเอง เธอต้องไปส่งต่อ ผู้หญิงคนนี้เริ่มเสียดายเพราะว่าตัวตลกให้รางวัลที่หนึ่งได้ ถ้าให้ไปก็โง่ละครับ เธอจึงตัดสินใจตกลง ฉันจะวิ่งหนีเธอทุกวัน ฉันจะใช้บัวบัวธนูปกปักคุ้มครองรักษา อยู่กับวัวโตตลกไปเรื่อยนะครับ จนเธอรู้สึกว่าพลังโดนสูบไปหมดทั้งชีวิตความสดใสความร่าเริงของเธอหมดไป แต่เงินทองบารมีวาสนากลับได้มา โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นครับ